สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand ทุกท่านครับวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาที่เกาะคอเขาครับจังหวัดพังงาครับท่านผู้ชมครับเพื่อมาลองเจ้ารถยนต์คันนี้ครับ Ford Ranger Raptor ท่านผู้ชมหลายคนนะครับอาจจะมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมานานแล้วนะครับจะมาลองอะไรกันอีกแต่วันนี้ครับทาง Ford Motor ประเทศไทยเนี่ยนะครับได้จัดกิจกรรมในการลองขับเจ้า Ford Ranger Raptor ในโหมด Baja โหมด Sand เพื่อมาเรียนรู้สมรรถนะเต็มๆนะครับของการทำงานของระบบช่วงล่างเพราะว่าในประเทศไทยเองนะครับก็ต้องบอกว่าในชีวิตประจำวันของเรานะครับท่านผู้ชมก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสขับในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ขับด้วยความเร็วสูงนะครับด้วยการใช้โหมด บาฮา โหมดเข้าไปเนี่ยนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่วันนี้เนี่ยทาง Ford เนี่ยได้เซตสถานที่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือสนามบินเก่านะครับที่เกาะคอเขาจังหวัดพังงาเนี่ยเขาก็ได้เซตสถานที่ไว้นะครับเพราะว่าที่ดินตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทรายนะครับดินค่อนข้างที่จะร่วนเราจะรู้ว่าการขับขี่โดยโหมดปกติในการขับเคลื่อนสี่ล้อปกติเนี่ยมันขับได้ยากนะครับการ control รถเนี่ยทำได้ยากแต่นะครับพอเรามาลองใช้ในโหมดบาฮาเนี่ยและเรียนรู้ว่าเจ้าระบบการทำงานของบาฮาเองเนี่ยนะครับมันทำงานอย่างไรเกียร์ทำงานอย่างไรเครื่องยนต์ทำงานอย่างไรระบบการขับเคลื่อนทำงานอย่างไรที่ทำให้เจ้า Raptor เนี่ยแตกต่างจากกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อของรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นๆครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับการขับนะครับในโหมดบาฮานะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับเราก็ต้องปรับโหมดในการขับนะครับให้เป็น โฟร์ เอช โหมดการขับนะครับมันก็จะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับนี่คือระบบขับเคลื่อนนะครับก็ต้องปรับให้มันเป็น สี่ เอช พอมันเป็น สี่ เอช นะครับก็ต้องปรับโหมดนะครับโหมดการขับจะอยู่ตรงนี้อยู่ที่พวงมาลัยนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับเพราะนี่เรามาที่ normal mode อยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น บาฮานะครับก็กดไปที่บาฮาเรียบร้อยแล้วมันง่ายมากนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายเดี๋ยวเราไปลองกันครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาเพื่อที่จะมาลองโหมดบาฮานะครับซึ่งทางทีมงานก็เซตเอาไว้แล้วนะครับในเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นทางฝุ่นนะนะทางทางทรายนะครับค่อนข้างจะลื่น นะครับก็เราอยู่ใน โหมดขับสี่นะครับขับสี่ High นะครับก็ ก็ให้ดูแค่ feeling การขับนะฮะว่าเจ้าโหมดบาฮาเนี่ยเครื่องยนต์เกียร์นะครับการ ออกตัวของช่วงล่างของล้อนะครับว่า มันจะลดในเรื่องของ traction ลงไปเยอะมากซึ่งมันทำให้เกาะถนน นะก็คือล้อไม่ฟรีนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มา เบาๆหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่า ทางมันเสียหายไปนะครับ นะครับมันทำให้เราขับง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชมถ้าใครขับเส้นทางที่เป็นทางลื่นหรือทางอะไรไปเนี่ย จะรู้เลยว่า มีกับไม่มีเนี่ยต่างกันยังไง นะครับนะครับออกมาก็ค่อนข้างที่จะ เร็วนะฮะแต่ control ง่ายมากนะครับ ครับแล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างจะนุ่มนวล นะครับ มันจะลดในเรื่องของการสไลด์ ลงไปได้เยอะมากนะครับ เนี่ยคือ คือรถมันจะตัดในเรื่องของการเสียอาการของรถออกไปพอสมควรแต่รถมันจะเกาะถนนอยู่นะ แล้วก็แก้ง่ายมากนะครับ เนี่ยพอเบานิดเดียวก็นั่นละแต่ว่าถ้าเราส่งต่อนะครับนี่เดี๋ยวเราส่งต่อ เนี่ยมันก็แก้ได้นิดเดียวไปละ นะมันค่อนข้างที่จะขับง่ายแหละ แต่ในส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันขับปลอดภัยขึ้นนะครับ มันไม่ได้ขับง่ายอย่างเดียวแต่มันขับปลอดภัยขึ้น นะฮะในมุมพวกนี้ นี่เราก็จะลอยนะครับเดี๋ยวดูตอนลง มันจะนุ่มนวลมากนะครับต้องบอกว่า ช่วงล่าง Fox เนี่ยรับ น้ำหนักในเรื่องของการกระแทกได้ดีมากนะพวงมาลัยท่านผู้ชมจะเห็นว่าพอเราลอยไปแล้วเนี่ยพอมันลงพื้นเนี่ยมันไม่ดิ้นเลยนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองระบบอื่นนะครับในเรื่องของระบบการขับเคลื่อนของเจ้า Ford Ranger Raptor นะในโหมด Sand นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเปิดระบบกับปิดระบบเนี่ยการขับเคลื่อนเนี่ยต่างกันอย่างไรและทำให้เราขับรถง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่โหมดนะครับการขับที่ต้องใช้ในเรื่องของระบบการขับเคลื่อน four low นะครับรวมถึงการ diff lock ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะตัวรถมันไปได้อยู่แล้วนะครับนี่คือด้วยระบบมันง่ายนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไปได้ง่ายหน่อยแต่ตรงนี้ต้องใช้ four low นะเดี๋ยวเราจะไปดู ไปลองขับในโหมด Sand กันเต็มๆนะครับ นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนโหมดขับเคลื่อนมาเป็น โฟร์ High ก่อนนะครับจาก สี่ Low มาเป็น โฟร์ High นะครับแล้วก็ปรับ โหมดการขับเคลื่อนเป็น Sand นะไป ครับ แต่นี้ดูนะเราจะอยู่ใน ตอนแรกอยากลอง โฟร์ Low ขับสองก่อน ดูขับสองนะ ขับสองนะครับท่านผู้ชม โอ้ดิ้นเป็นลิงเลยอะนะครับ control ยากกว่านะครับ นี่นะ โหมด Sand ขับสองนะครับ control ยากมากดูนะครับทางตรงๆเนี่ย พวงมาลัยเป็นลิงเลยนะ เราจะเปลี่ยนเป็น four high นะครับเป็น four high นี่นะครับ เมื่อกี้ดิ้นเป็นลิงเลยนะนี่พอเข้า four high นิ่งมากนะครับ นี่ พวงมาลัยค่อนข้างนิ่ง ไม่ดิ้นแล้วนะครับนะฮะการทรงตัวเนี่ยดีมาก นะ เราถือว่า มันช่วยให้การขับขี่ของเราเนี่ยปลอดภัยขึ้นเยอะครับท่านผู้ชม และสมรรถนะของในเรื่องของ ช่วงล่างนะครับไปผิดทางเลยชิบหาย จะลงน้ำอยู่แล้วกู
ครับลงน้ำได้มันลอย
มัวแต่ four low four high อยู่กับท่านผู้ชมผิดทางที่เขาให้มา มาทางที่เขากลับ นี่ครับมาอันนี้นะครับก็ อันนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อ four high นะครับ เนี่ยมันบังคับได้ง่ายมาก อย่างที่ ทำให้ดูเมื่อกี้ว่าพอเป็นสอง high เนี่ยมันวิ่งไม่มาเลย นะครับดิ้นเป็นลิงเลยนะ และนี่ก็ มาแล้ว ทางที่เป็น ทรายนุ่มๆด้วยอันนี้ เราวิ่งอยู่ชายทะเลนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็น พื้นที่ส่วนตัวนะนี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ได้มีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว นะครับ มัน control ง่ายขึ้นเยอะมาก เหยียบให้สุดๆเลยนะให้มันดิ้น นะครับแต่ก็ต้องผ่อนแรงให้ถูกด้วยนะ นะครับก็สวยงาม นะครับก็ว่ากันไป และนี่แหละครับกับระบบขับเคลื่อนแบบ sand นะครับ ในโหมดของโหมดขับบนทรายนะครับ เห็นการทำงานเลยไหมครับว่ามันเยี่ยม และสำหรับการทำงานนะครับในโหมด Sand และโหมด Baja ในระบบขับเคลื่อนทั้งสองระบบต้องบอกว่าการทำงานของเครื่องยนต์เกียร์และระบบขับเคลื่อนเนี่ยมันต่างกันโดยโหมดการขับขี่แบบ Sand นะครับจะทำงานกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือว่า สี่ เอช นะเกียร์ของเจ้าระบบ Sand เนี่ยนะครับก็จะตัดที่รอบสูงขึ้นเราจะขับในเกียร์ที่ค่อนข้างจะต่ำระบบ อี ซี ยู ระบบคอมพิวเตอร์ภายในรถจะเป็นตัวควบคุมจะเป็นตัว control ในในเรื่องนี้เกียร์จะวิ่งที่เกียร์ต่ำรอบเครื่องจะถูกตัดที่รอบสูงขึ้นและระบบ traction control หรือว่าระบบล้อฟรีเนี่ยนะครับระบบการควบคุมไม่ให้ล้อหมุนฟรีเนี่ยจะทำงานมากขึ้นคือในระบบ Sand เนี่ยล้อมันจะไม่หมุนฟรีนะมันจะวิ่งค่อนข้างที่จะหนืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าล้อหมุนฟรีเมื่อไหร่เนี่ยมันขุดทรายมันจมทันทีนะครับเจ้าตัวนี้จะทำงานได้ดีมากเพื่อที่จะรักษาการทรงตัวของรถให้อยู่ในเส้นทางมากที่สุดให้อยู่ในการขับขี่การควบคุมของคนขับมากที่สุดส่วนโหมดบาฮานะครับเป็นโหมดที่ขึ้นชื่อที่สุดของเจ้า Ford Ranger Raptor นี้นะครับคือโหมดการขับขี่แบบสี่ล้อด้วยความเร็วสูงนะครับโหมดบาฮาเนี่ยเกียร์และรอบเครื่องยนต์เนี่ยนะครับจะทำงานร่วมกันอย่างสัมพันธ์กันให้มากที่สุดโดย
รอบเครื่องยนต์จะถูกคาไว้ที่รอบที่สูงที่สุดมากที่สุดในบรรดาโหมดการขับขี่ทั้งหมดเลยนะครับถ้าหากนะครับเราจะพูดถึงการคารอบเครื่องยนต์หรือว่าการลากรอบเครื่องยนต์เราจะเริ่มตั้งแต่ โหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตเนี่ยแต่ละเกียร์จะถูกคาไว้ระดับหนึ่งโหมด Sand คาไว้นานกว่าโหมดสปอร์ตและบาฮาจะคาไว้มากที่สุดเพื่อรักษาแรงบิดของเครื่องยนต์ให้ได้มากที่สุดเพื่อรักษาในเรื่องของอัตราเร่งให้ดีที่สุดนะครับและในเรื่องของการหมุนฟรีของล้อก็จะถูกควบคุมไว้ได้มากที่สุดเช่นกันความสนุกหายไปแต่ความปลอดภัยมากขึ้นและนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เรามาลองขับกันครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตรงพื้นเนี่ยครับมันเป็นทราย มันเป็นทรายล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมมันเป็นทรายล้วนๆเลยนั่นทำให้เรารู้ว่าการขับในพื้นที่แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและถ้าเป็นระบบรถปกติถามว่าไปได้หรือเปล่าไปได้แน่นอนครับผมยืนยันระบบขับเคลื่อนสองล้อก็ไปได้ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไปได้แต่มันไปได้ง่ายไปได้ยากไปได้ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนั่นแตกต่างกันอย่างแน่นอนเพราะอย่างใน Ford Ranger Raptor อย่างที่ผมขับให้ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับระบบมันช่วยในเรื่องของการทำงานได้มากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการขับบนทรายถามว่าเราจะมีโอกาสขับบนทรายนุ่มๆหนาๆอย่างที่เราขับที่ชายหาดนั้นหรือเปล่ามันอาจจะไม่มีโอกาสแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมีโอกาสขับหรือไปเจอในพื้นที่ที่มันเป็นทรายล้วนๆหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มันนิ่มจริงๆเนี่ย ระบบพวกนี้มันพาคุณไปได้มันพาคุณรอดได้นะครับแต่ถ้าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอื่นระบบขับเคลื่อนสองล้อแบบอื่นมันอาจจะไปได้จริงๆแต่มันอาจจะลำบากมันอาจจะต้องใช้ทักษะในการขับที่มากกว่าปกตินะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ทักษะในการขับออฟโรดจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีกันเยอะหรอกนอกจากผู้ที่ต้องใช้งานในลักษณะของการขับในพื้นที่ธุรกันดารหรือพื้นที่ออฟโรดจริงๆพวกนั้นผมยอมรับว่าเขามีทักษะในการขับแต่อย่างเราๆท่านๆเองอย่างผมเองก็ไม่ได้มีทักษะในการขับมากมายนักอาจจะมีประสบการณ์ในการขับที่มากกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเก่งกาจอะไรนะครับระบบการขับเคลื่อนพวกนี้ช่วยให้เราไปได้นะครับช่วยให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆผ่านเส้นทางต่างๆที่อย่างวันนี้เนี่ย ถ้าเราไปเจอในเรามาท่องเที่ยวแล้วเราเจอในพื้นที่ที่มันเป็นทรายแบบนี้นะครับระบบขับสี่ไปได้ไหมไปได้ครับไปสบายๆอย่างที่ผมขับให้ดูมันไปได้นะครับล้อเราใหญ่ขนาดนี้ช่วงล่างที่เราสูงขนาดนี้เนี่ยรถยี่ห้ออื่นก็ทำได้นะครับสูงแบบนี้รถยี่ห้ออื่นก็แต่งได้ล้อใหญ่ขนาดนี้รถยี่ห้ออื่นก็แต่งได้ พาคุณไปได้เหมือนกันพาคุณผ่านไปได้เหมือนกันแต่การผ่านของคุณนั้นน่ะ มันจะยากมันจะง่ายมันอยู่ที่ทักษะการขับของเราเพราะระบบการขับเคลื่อนของยี่ห้อต่างๆเนี่ยก็มีมาช่วยท่านอยู่แล้วนะครับแต่ของเจ้า Ford Ranger Raptor เนี่ยมันมีมากกว่าคนอื่นมันมีโหมดในการแยกย่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างโหมดบาฮาเนี่ยนะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ความเร็วสูงนะ เราสามารถที่จะขับเจ้าเจ้าโหมดนี้เนี่ย ผ่านอุปสรรคแบบนี้เนี่ยไปได้สบายๆโดยการขับขี่เนี่ยเป็นไปด้วยความปลอดภัยด้วยซ้ำผมจะเน้นในเรื่องนี้ผมจะไม่เน้นในเรื่องของการขับให้สนุกสนานบินได้อะไรได้ผมเฉยๆนะครับเพราะถูกสร้างมาเจ้าตัวนี้เนี่ยช่วงล่างฟอกไปได้อยู่แล้วเครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้าตัวนี้ไปได้อยู่แล้วแต่ที่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์กับเราทุกคนก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่ที่ทำให้เราผ่านอุปสรรคทั้งหลายผ่านเส้นทางที่มันเป็นออฟโรดทั้งหลายแบบปลอดภัยนะครับแบบการขับขี่แบบง่ายๆนะครับด้วยทักษะปกติของคนทั่วไปสามารถขับคันนี้ได้ในอุปสรรคแบบนี้นะครับและผ่านไปได้อย่างปลอดภัยทั้งตัวเราและรถก็ไม่ได้ชอกช้ำอะไรมากมายนักนะครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับในเส้นทางแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสื่อมวลชนมาขับเนี่ยมีสื่อมวลชนที่เป็นผู้หญิงก็หลายท่านนะครับก็สามารถที่จะขับในโหมดบาฮาโหมดด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับทำความเร็วได้ด้วยและปลอดภัยด้วยแต่เมื่อลองปรับไปเป็นโหมดการขับสี่ล้อปกติ การขับขี่ยากขึ้นนะครับความมั่นใจในการขับน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะอาการของรถมันจะเกิดในทุก station ในทุกจังหวะในทุกมุมเลี้ยวนะครับมันเกิดอาการหมดแต่เมื่อเข้ามาที่โหมดบาฮาหรือว่าโหมด sand ในการขับในเส้นทางที่เป็นทางตรงๆธรรมดาเนี่ยครับถ้าขับสี่ในโหมด sand เนี่ยดิ้นเป็นลูกลิงเลยนะครับดิ้นแบบต้องแก้พวงมาลัยหนักมากและยากมากนะครับแต่พอเข้าโหมด sand ปั๊บเนี่ยพวงมาลัยนิ่งทันทีนะครับสามารถที่จะ control รถได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพียงแต่ต้อง control ในเรื่องของอัตราเร่งให้ต่อเนื่องแค่นั้นเองถ้าเราหยุดในพื้นที่ที่มันเป็นทรายเมื่อไหร่เนี่ยรถมันจมทันทีอันนั้นก็เป็นเรื่องของประสบการณ์และเป็นเรื่องของเทคนิคในการขับที่มันก็ต้องค่อยๆว่ากันไปแต่ตัวรถพาไปได้แน่นอนแล้วพอมาสู่ในโหมดของโหมดบาฮาโหมดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมขับให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับอาการของรถเนี่ยมันเกิดขึ้นยากนั่นคือความปลอดภัยที่มันเกิดขึ้นในตัวรถและตัวผู้ขับที่มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและมันทำให้เราได้เห็นว่าตัวนี้มัน save เราเยอะนะครับผมชอบนะในเรื่องของระบบความปลอดภัยพวกนี้ถึงแม้ว่ามันจะขัดใจในเรื่องของความสนุกในการขับนะครับสองร้อยสิบแรงม้าแรงพอสำหรับผมล่ะผมยังเฉยๆอยู่ผมก็ว่าธรรมดามันควรจะมีแรงกว่านี้ด้วยซ้ำในส่วนของ Ford Ranger Raptor นะครับแต่ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของระบบพวกนี้มันทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่ในเส้นทางแบบนี้ ในการบินที่มีหลายๆท่านมองว่ามีการทดสอบให้รถมันบินข้ามเนินหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่ารถทุกยี่ห้อบินได้หมดเลย ถ้ามาในเนินแบบนี้บินได้แต่เวลาลงแล้วเนี่ยอาการของรถเมื่อลงแล้วเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนหรือเราจะควบคุมรถมันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ Ranger Raptor ตัวนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าพอรถมาสัมผัสพื้นหลังจากการบินแล้วเนี่ยความสูงที่ลงมากระแทกเนี่ยพวงมาลัยมันนิ่งมากช่วงล่างมันแอบสอบนะครับให้พวงมาลัยนิ่งให้คนที่อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะควบคุมรถในเส้นทางที่ต้องการต่อไปได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในมุมมองของผมลงได้บินได้ทุกยี่ห้อบินได้ลงได้แต่ทุกยี่ห้อลงได้สามารถควบคุมได้หลังจากลงได้เหมือนเจ้า Raptor หรือเปล่านั่นเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์แต่ Raptor เนี่ยพิสูจน์ของตัวเองแล้วว่าเขาสามารถที่จะบินได้ลงได้และรถยังปลอดภัยตัวคนขับรถยังปลอดภัยอยู่ในเส้นทางที่ควบคุมได้ ถ้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะให้ผมสรุปนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่ทาง Ford เนี่ยนะครับพาเราข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเกาะคอเขานะครับมาขับในโหมด Sand มาขับในโหมด Baja นะในส่วนตัวของผมแหละผมมองในเรื่องของความปลอดภัยที่เขาที่ระบบเจ้าพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนขับปลอดภัยมากขึ้น สามารถที่จะขับผ่านไปในเส้นทางขับผ่านไปในภารกิจต่างๆเนี่ยได้อย่างปลอดภัย และไปถึงจุดหมายที่เราต้องการนะเพราะบางครั้งเราไม่รู้หรอกครับว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยจะไปเจอพื้นผิวแบบไหน อาจจะบังเอิญไปเจอในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงระบบพวกนี้มันช่วยท่านได้ โดยที่การใช้ทักษะในการขับขี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น skill ขนาดนักขับออฟโรดแต่เป็นการขับแบบปกติ skill การขับปกติ แต่เอาระบบอันทันสมัยของระบบช่วงล่างที่มีให้เลือกทั้ง หก ระบบเนี่ยเข้ามาช่วย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปถึงจุดหมายที่คุณต้องการได้ผ่านในพื้นที่ที่มีอุปสรรคอย่างนี้ได้เช่นกันครับ แล้ววันนี้ครับ Autolife Thailand นะครับก็พาท่านผู้ชมมาลองขับในสถานการณ์การขับต่างๆนะครับเพื่อให้รู้ในโหมดการขับขี่ต่างๆของ Ford Ranger Raptor ตัวนี้นะครับก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมครับในการตัดสินใจครับ เพราะว่ากระบะที่ทาง Ford เขามองว่ากระบะตัวนี้เขาเรียกว่า Super Truck ที่ราคาล้านหกล้านเจ็ดตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคุณผู้ชมหรือเปล่า ก็ต้องแล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ความชอบส่วนตัวครับผม แล้ววันนี้ผมนิธิ ท้วมประถมครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลาในการรับชมครับ วันนี้ Autolife Thailand หมดเวลาแล้วครับ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ